ป๊าด
เอาหอซอยเปียง
เอากำลังสิถามว่าพนักงานบ่ได้ติบริษัทโรงงานนี่แหม
บ่
เฮ็ดผู้เดียว
บ่มีเฮ็ด
เป็นเป็นหัวหน้าแล้วก็เป็น
ลูกน้องเขา
ลูกน้องพร้อม <laughs> เออฮันเดพี่วิทย์ว่าผู้ใดสิเฮ็ดนำได้ยามยามเขาห่อซอยก็ว่าบ่สวยบ่งามพะนะ
นั่น
รถกี่ด้าน
บ่ผ่าน
เราขี้เราขี้คร้านพี่วิทย์แม่ว่า เอ้ย
รถกี่ด้านก็
เออ ตกมาปีใหม่ขายราคาใหม่บ่นี่
เอาราคาเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะ
ขายราคาเก่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมที่ผ่านมาหลายๆปีก็ขายราคานี้
เออ
ส่วนอะไรคะ
ใช่ไหมก็คือ
<laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ปะนะโอ้ยเนาะ
ถูกต้อง
เออ พี่น้องบ่แม่นพี่วิทย์บ่อยากซอยเด้แต่ว่าฮอแล้วบ่ถือใจก็ถือให้จังซี่แหม <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องได้เฮ็ดเองเพราะว่าบ่มีไผเฮ็ดนำได้ <laughs>
อืม
มันมันก็บ่เท่อกันตัวคันหลายคนเฮ็ดแม่นบ่แม่ ต้องผู้เดียวเฮ็ดมันจังเสมอ
พ่ออยู่ดอกพ่อใบตองมันอันนั้นขนาด
อืมอันเด้
ขนาดน้ำเล็กหมอยังได้ใส่ยังบ่กล้ามาใส่ให้เนาะบางได้
เอาบ่ฮู้จักระดับมันเนาะบัดรุ่นแม่ก็ขีดเส้นไว้ว่า ระดับน้ำเท่านี้ตัว นี่แม่ก็เฮ็ดขนมสู่ลูกๆกิน
คุณแล้วเราสิได้กินช่วงซ้อมงาน
พี่น้องผู้ใดผู้ใดอยากเหมาอันเลี้ยงน้องๆกะทักหาอันพี่วิทย์ทักหาแม่แตนโลดอีแม่เราเฮ็ดแซ่บคือหยังนี่ข้อยกินมานี่เจ็ดปีแปดปี รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ว่าได้ไปขายในบ้าน ว่าได้ไปขายในบ้านบ่คู่กันเด้อจ้า
อืม
แยกกันเนาะ
เฮ็ดหน่อยนะ
หลายอยู่ดิ
บ่อ๋อเพิ่นบ่อยู่บ้านก็เลยบ่คู่กัน แซ่บอีหลีอีแม่เฮ็ดขนมแซ่บอีหลีจังว่าอยากกินขนมถ้วยแม่หั้นบ่เฮ็ดจักเทื่อ
เฮ็ดขนมถ้วยนั่น
อืม
ถ้วยหนึ่งมันบ่มีมันมีถ้วยหนึ่งน้อยๆใบหนึ่งสิบกว่าใบหนึ่งแม่เฮ็ด
อืม เฮ็ดแล้วแล้วเขากินถ้วยพร้อม ถ้วยแม่ก็เลยบ่ยัง <laughs> ขนมถ้วยหั่นนะ
ถ้วยบ่ยัง
วันนี้เป็นขนมใส่ไส้มาอุดหนุนแม่หน่อยนะ พี่น้อง
เด้อพี่น้องไปตั้งกำลังใจ
อีแม่พี่พี่เอฟ ซี อยากเหมาเลี้ยงกันน้องๆแดนเซอร์จังซี่ก็ได้ หรืออยากเหมาเลี้ยงแน่นกับไอวี่ก็ได้ <laughs> เพราะว่ากินได้บ่เบื่อรุ่นนี้
มานั่งขอบ่ไหวอยู่แล้ว
ห่อน้ำบ่เป็นดอกพอเดียวละเฮ็ดตองแตกซื่อๆนี่คักปานยัง เอาแม่คอยให้กำลังใจเจ้าเด้อสุกแล้วคอยสิมาให้กำลังใจใหม่
สิมา